อืม ที่ว่าเหลืองขมิ้นเลย โดน โดน ไงโอ้เหลืองขมิ้นใสสวย เหลืองขมิ้นใสสวย โอ้เหลืองขมิ้นใสแบบนี้แหละ ทำแดดเดียวครับอืม เหลืองขมิ้นเหลืองขมิ้น อุ้ย อุ้ย เฮ้ยโอ้ลูกอังจอครับโอ้ย กินแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย กินนิ่งไปเลย โอ้โห ดึงขนาดนี้ยังไม่ได้อีก เอาได้ตัวอะไรมา เหลืองขมิ้นมาแทนครับ โอ้โห โดนแล้วอุ้ย อะไรวะ ข้างปานโอ้โหข้างปานใสสวยครับ นี่ ข้างปานใสสวยโอ้โหติดนิดเดียวเอง กินเบามากเลย ข้างปาน อืม ใสสวยเลยครับ โอ้ย อีกแล้วครับ อีกแล้วครับ อีกแล้ว โอ้โห ลงปุ๊บเอาปั๊บเลย โอ้ย ข้างปานครับ ข้างปาน ตัวนี้ข้างปานครับ อือหือ อืม ข้างปานครับ ข้างปาน โดน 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 โอ้ย ข้างปาน ข้างปานนี่เอง นึกว่าอะไร นึกว่าตัวอะไร อ่า กะเลย โดน โดนครับ โอ้โห โอ้ ข้างปานอีกแล้วครับ เจอตรงข้างปานแล้วครับ โอ้โห โดนเลยครับ โอ้โหดึงแรงมากตัวนี้โอ้ยเก๋า โอ้โหเก๋านี่เองโอ้โหดึงแรงมาก อืม ดอกแดงครับสวยมาก โอ้โห เก๋าเก๋าเก๋า โอ้โหปลาเก๋าเองดึงแรงมาก โอ้ลายสวยมากตัวนี้ เอ้า เก๋าดอกแดง เอา เวรกรรม ปล่อยซะงั้น เอ้ย โอ้ย โอ้โหตัวใหญ่ ตัวใหญ่โคตร ตัวใหญ่โคตร มาอะไรวะ โอ้ตัวใหญ่ โอ้ย โอ้ยเก๋าใหญ่ครับโอ้ยเก๋าใหญ่เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่ มาแล้วไซส์ตึงๆ โอ้โห เก๋าใหญ่เก๋าใหญ่ โอ้โห ไซส์แบบนี้แหละ นี่โอ้โห เกี่ยว เกี่ยวมุมปากนิดเดียวเอง โอ้โห เก๋าใหญ่ครับเก๋าเก๋าใหญ่เก๋าใหญ่